พิน Batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
แบบเทพเจ้าอะไรก็ไม่
สวัสดีครับวันนี้เรา แบท
สองคนแม่ลูก
จะมาเล่น
ไม่ใช่ Batman คนเดียวจะมาเล่นเกม
Batman เกม Roblox จะมาเล่นแบบเทพเจ้าไร้สาระครับแบบนี้จะเหมือนทำร้ายคุณยายเลยแต่ว่า เราต้องมาทำร้ายเทพเจ้าครับ
ไปเลยค่ะ
Game over เฉยเลย
อ้าวทำไม over ไวจังเลยลืมบอกไปว่าวันนี้มาเล่นกับพี่มาวินกับ
ใส่เกมคนที่เป็น
กับพี่ออแกน
พี่ออแกนช่อง น้องมาวิน
ออแกนออแกนออแกนชาแดงและก็น้องมาวินครอบครัวตัววอกับ Batman เจ้าชายรัตติกาล เอาเครื่องหนูกระตุกเลย มันเป็นช่วงพัก
พักพักพักยี่สิบวิ
แบบนี้หนูเคยเข้ามาเล่นหรือว่าหนูไม่เคยเข้ามาเล่นจำไม่ได้ เพราะเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่นกัน
อ้าวพี่มาวินกับพี่ออแกนไปไหนแล้วล่ะ
หนูตกลงไปในหลุมสุดน่ากลัวที่มีแต่เรื่องอะไรน่ากลัว แล้วก็เกิดขึ้นมาบนหอคอยอัศวิน
อ่าเริ่มแล้วไป
อันนี้ซ่อนและค้นหาเอาข้าพเจ้าดีกว่า เอาข้าพเจ้าอะ
เออใช่ไหม ใช่พี่เซนซาสีปะ
ไปฉี่กันนะ
น่าจะน่าจะใช่ เดี๋ยว เออ น่าจะใช่ น่าจะพี่เซนซาสีนั่นแหละ เนี่ยนะตัวนี้เปล่า
เซฟสีเทมาก
ใครเป็นพระเจ้า
อย่างที่
ขออย่าหนูเป็นเถอะ
เอฟ ซีน้องแกนแน่เลย
เอ้ยไม่ใช่หนูเอ้ยไม่ใช่
พี่เซนซ่าน่ะ
ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ชื่อว่าซ่า
คนละซ่ากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เซนซ่า
มาแล้วแบท
เออ
มาแล้วมาแล้ว
คนนี้เป็นพระเจ้า
โอ้ย
คนนี้เป็นพระเจ้า
ว้า
โอ้โห
วเท่มาก พระเจ้าโคตรเท่อะ
โอ้โห
อลังการมาก
แบทต้องเป็นพระเจ้าให้ได้นะเท่ดิ
หนูมีหนังยางไว้ดีใส่
โคตรเท่อะ
เราต้องกำจัดพระเจ้า
โอ้โหหนูเกิดใกล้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 ๆเทพเจ้า หนูยิงเอาข้าพเจ้า
รอบรอบแล้วประมาณห้านาที
อุ้ยหนูไอ้ยข้าพเจ้าปล่อยเลเซอร์ที่ตา
แบทเลือด ดูเลือดตัวเองด้านล่าง
ใช้เซนซ่าซีนะ
มันจะมีเพื่อนเราอยู่ข้างล่าง
ต้องมีเทพเจ้าแล้วเทพเจ้าทำอะไรก็ไม่รู้
ไอ้กับโอ้ my god ตกหลุม map ครับ ผมตกหลุม map ครับ
อ้าว Batman ถูกกำจัดแล้ว โอ้โห
ไม่
เทพเจ้าเทพมาก
ผมไม่ได้จำกัดผมไม่ได้ถูกจำกัด ผมตก map ผมตก map
Batman ฆ่าตัวตาย
ไม่ได้ฆ่าตัวตาย หนูมองแต่บอสจนหนู
ไม่ได้มองแมปตกลงมาแล้วรอรอบอีกต้องห้านาทีนะ กด stop ไว้ก่อน
มามีหนูมีตังค์อยู่สองร้อยเก้าสิบแล้ว
โอ้ no อีตุย
ผม stop คลิปผมลืมเปิดคลิป
อ้าว
ฮะ จริงปะเนี่ย
จบแล้ว
งั้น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 แกนปิดคลิปเลยไหมหรือเอาอีกเปล่าหรือพอแล้ว
โอเค
หรือเอาแบบแบบนะปิดคลิปเลยแม่ว่า
งั้นปิดคลิปก็ได้
ไม่
Batman ไม่ได้ถ่าย
สำหรับวันนี้หนูขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวแม่ไปตัดออกอ่ะพูดหนึ่งสองสาม
งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบา ย
เดี๋ยวผมจะอัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมยังจะอัดคลิปอยู่เพราะว่าผมเพิ่งอัดไปสองนาที
ได้เดี๋ยวเล่นกับ Batman ก่อน
ผมเพิ่งอัดไปสามนาทีผม stop คลิปเอาไว้
ว้าว
มือ
อ้าว
อุ้ย
สรุปสรุปต่อเหรอหรือไง
ใช่หนูเล่นกับ Batman หนูเกิดใกล้ใกล้ใกล้ๆพระเจ้าด้วยให้ตายเถอะ
เนี่ยผมมีปืนใหม่ผมดวงดีมากเลย
ก็มีปืนทุกคนไม่ใช่เหรอ
ผมมีปืนใหม่ไม่ใช่ปืน
อุ้ยมันมันมี ยู เอฟ โอ ตามหนู
แกเมื่อกี้น่าถ่ายว่ะเมื่อกี้
ยู เอสโอ คอซอด
ถ่ายเลยก็ถ่ายเลยทันไหม
ไม่ทันแล้ว
เหรอเมื่อกี้ชอบ ยู เอฟ โอ อ่ะไม่จะไปตัดลง shorts น่ารักดิ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันอีก
เฮ้ยเครื่องพ่นไฟโอ้โน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแบบหน้า
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
แบบหน้า ยาว
หนูปวดโตๆอ่ะ
มันคือ ยู เอฟ โอ
ยิงใส่บอสเร็ว ไม่อยากเรียกว่าบอสมากกว่าอยากเรียกว่าข้าพเจ้า เทพเจ้าแห่งไร้สาระ แบบมันชื่ออย่างนี้เลย เฮ้ยหนีแล้วหนีขึ้นเครื่องบิน ไม่เครื่องบินไม่มีคนขับ
ไม่รู้ Batman ถ่ายอยู่เปล่าไม่รู้ Batman ถ่ายอยู่เปล่าลูก
เฮ้ย
นี่ไงหนูถือเครื่องเรียบร้อย
มันถ่ายวะ ผมยังถ่ายอยู่ครับ อ้าว
เอ
อ้าวตกแมปตายอีกแล้วรอบสองที่ตกแมปตาย ตกแมปตายครั้งที่สี่ล้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมาหาหนูเนี่ย
เย้ตังฟรี เอาไปซื้อปืนใหม่
ซื้อปืนปืนซื้อปืนครัวซองเลย
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยพี่เซนต้าซีโดนกำจัดแล้ว
ตัง ผมมีปืน
อุ้ยตอนแรกหนูอ่าน
ผมมีปืนโคซองอยู่แต่ว่าผมแต่ว่ามันกากอะ
หนูหนูอ่านคำว่าเออ เอออะไรแม็กมานี่แหละแต่หนูอ่านเป็นซิกมา
ผมเพิ่งอัดคลิปไปอ่ะเมื่อกี้ stop คลิปไว้ ลืมเปิดคลิป นะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 คนหายไปไหนหมดอ่ะ
เอฟซีพี่ออแกนพิมพ์ว่าไงน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยังเจอ
Batman
ไงน้อง Batman
ใช่ใช่
เฮ้ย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 ดินสอดินสอดินสออย่าเพิ่งมา
พี่ออร์แกน บอกพี่เซนพี่เซนเขาชื่อพี่เซน
สรุปเขาซื้อเซนต้าซีเซเซเซ
เซนนั่นแหละเซนนั่นแหละนั่นแหละ
เซซ่าซี
แล้วมอร์ตี้อะผมน้องพี่เซนครับ
ไม่ ไม่สี่
คนที่ชื่อมอร์ตี้อะ
เจ้าชายแบทแมน
อันนี้ฝนตกหนูต้องอยู่ในบ้านเพราะฝนตก
ก็ชวนชวนเขามาได้เลยแบบหน้าน่ะน้องพี่เซนกับพี่เซนแหละเป็นสี่คนนั่นน่ะได้เลยน่ะ
พายุหิมะ
รอบต่อไปขอเป็นข้าพเจ้า ที่อารมณ์แข็งแกร่ง แต่ ทรงพลัง
ช่วยด้วยโอ้ no ไม่สีเจ้าชาย Batman อะไรวะ
พิมพ์ฮ่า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 
โอ้ no หนูติตุยแล้ว พายุแมกมานี่เอง
อ้าวคำโดนแบน
ตอนแรกก็อ่านเป็นพายุซิกมา
ผมพิมพ์แล้วครับมันโดนแบนอ่ะ
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
เป็นอิโมจิ
อุ้ยไฟ
อิโมจิลูกบุหรี่อะ
ปูสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ อ้าย
อันเนี้ยแบบเนี้ยน่าถ่ายมัน
เอ้ย หนูหนูจะตายแล้วช่วยหนูด้วย
ไม่ได้
เหลือหนูคนเดียวแล้วสินะ
ขอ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 
โอ้ no
ขอ
ไม่โอแก
ออแกน ออแกนเป็นพระเจ้า
ไปฆ่าพี่ออแกนให้ได้
หนูมี skin ของเจ้ามาหมายถึง skill หลุมดำ
ออแกนเป็นพระเจ้า เอาละอลังการละ
โอ้โห ตัวหนูใหญ่มากอะ
พี่เซนซ่าบอกว่า น้องเตรียมตัวตายได้เลยอ้าวไงเป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี น้องออแกนไงเป็นงั้นนะ
เจอพี่โอแกนแล้วยิงพี่โอแกนเลย
นี่โอ้โหอลังเชียวโอ้โหปล่อยแสงปล่อยแสงโอ้โหอลังเชียวปล่อยแสง ปล่อยแสงเลเซอร์
ไม่
โอ้โหอลังมากเลยโอ้
ไม่ผมยิง
ย
ตอนนี้มีแต่คนลุมยิงเยอะแก
เอาปล่อยเลยลูกปล่อยเลย
อ๋อพี่แกหนีอ่ะหนี
คนเทอ่ะคนเทอ่ะ
อ่ะพี่แกตายก้อนหินเหรอไม่กลัว
ขอบใจมาก นั่นน่ะสบงนะใส่สบงนั่นน่ะสีสีส้มๆนั่นน่ะจัดการเลยจัดการเลยน่ะวิ่งอยู่ข้างล่างน่ะ
โอ๊ ย
ใส่สบงนั่นน่ะ
อย่าคิดแค่เล่นผม
พระเดินอยู่
ไอ้อย่าปาดิ
พระเดินอยู่ พระเดินอยู่อะลูก เอาก้อนหินทับพระ จะบาปไหม ไล่พระไล่ เห็นพระไหมลูกเอาพระไปไหนแล้วอะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
พระหาย
ผมซ่อนอยู่
พี่เซนซ่าพี่เซนซ่าสีม่วงอะพี่เซนซ่าสีม่วงอะจัดการเลย
ผมอยู่ข้างหลังพี่โอเคน่ะผมอยู่ข้างหลัง เฮ้
นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นพระแล้วเห็นพระแล้ว
เฮ้ ยอย่ายิงผมพีซมีพีซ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 
จัดการจัดการจัดการ
แม่อย่ารีบตายดิ
โอ้ พระ
เอาคานเลย
ตามพระ
พระเข้าไปในตึกแล้ว
ไปลุมตรงนั้นบ้างดิตรงที่เซนซ่าน่ะ สีสีแดงอ่ะแมงมุมอ่ะเหมือนแมงมุมอ่ะจัดการเลยแมงมุมอ่ะแมงมุมแดงอ่ะ ไปปล่อยแสงปล่อยแสง
ปล่อยแสงอะไร
คราวนี้ไม่ใบ้แล้วว่าอยู่ไหน
ปล่อย ปล่อยหินเลย
เดี๋ยวแก
แต่ว่ารู้แล้วว่าอยู่ไหน
แผ่นดินไหวเลยลูกถ้าอยู่เยอะๆแผ่นดินไหวไปเลย เอาอุ้มไปเลยแผ่นดินไหวไปเลย
เอาเครื่องกระตุกเครื่องกระตุกเครื่องกระตุก
วิ่งตามพระ จะบาปไหม
ฆ่าพระได้ยังไง บาปกรรมนะ
เครื่องกระตุก
ตายแล้วเหรอ ตายยัง ตายแล้วปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยเลยจะได้ไปเล่นแบบอื่น
ตอนนี้เป้าหมายคือ Batman อย่างเดียวเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
ไปไปไปหัด
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ตอนนี้พระพระที่โดนข้าพเจ้า ทำตายไปแล้วเขาได้ไปสวรรค์แล้วตอนนี้เขาไปเกิด ที่ที่โลกเดิมครับ
ไปแล้วไปเลย
แล้วเขาก็เจอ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 เทพเจ้าตัวนั้นอีกทีแล้วเขาก็ตายอีกที
บายบาย
บายบายบุยสบุย